สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ แนวทางแล้วก็ผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่สิบ ยี่สิบเก้า นะคะที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็จะพาสรุปผลก่อนนะคะ เดี๋ยวเขียนก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า หกเจ็ดหนึ่งนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะหกหก พิเศษ หนึ่งเจ็ด ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ดเจ็ด สองแปด นอย วี ไอ พี หกศูนย์แปด สองหนึ่งนะคะ ก็แอดก็จะพาไปสรุปก่อนนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะหกเจ็ดหนึ่งนะคะหกเจ็ดหนึ่งนะคะ แอดไม่มีนะคะหลุดบนนะคะหลุดล่างนะคะ นอยพิเศษนะคะหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์แอดก็ไม่มีนะคะ ส่วนล่างนะคะสี่หนึ่งนะคะเข้าเลขวิ่งลูดเนาะเข้าแค่สี่นะคะแอดไม่มีนะคะ สี่เจ็ดเจ็ดนะคะกับสองแปดนะคะสองแปดแอดมีแปดสองนะคะ อ่าสี่เจ็ดเจ็ดนะคะพี่น้องเมื่อวานแอดให้เจ็ดเจ็ดไม่มานะคะมาวันนี้นะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะไม่มีนะคะ ส่วนล่างรอบ อ่า วี ไอ พี นะคะไอทั้งรอบ วี ไอ พี นะคะศูนย์แปดกับสองหนึ่งนะคะศูนย์แปด แอดมีแปดศูนย์เช่นกันนะคะพี่น้องจ๋า เด่นมานะคะยกเว้นเก้าตัวเดียวนะคะที่ไม่มานะคะ ส่วนสองหนึ่งนะคะสองหนึ่งนะคะแอด แอดให้กันไปสองห้านะคะเสียดายมากๆนะคะพี่น้อง ก็ก็เข้าวิ่งรูดนะคะยกเว้นเก้านะคะไม่มานะคะ ก็เข้าสองนอยนะคะนอย ปกติล่างสองแปดนะคะแล้วก็นอย อ่า วี ไอ พี บนศูนย์แปดนะคะพี่น้อง ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่สามสิบนะคะก็ขอให้ท่าน ทุกท่านโชคดีนะคะใครที่ยังไม่โชคดีก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะต้อนรับ เดือนใหม่นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันที่สามสิบนะคะ เดือนเก้า เดือนกันยานะคะ กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็สิ้นเดือน อ่า วันที่สามสิบเนาะ อ่า ฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก็จะเจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง โฟกัสที่ตัวเลขนะคะ อย่าโฟกัสที่ตัวแต่ที่ลายมือนะคะ พี่น้องจ๋า ลายมือชาวสวนนะคะ ก็อย่างนี้เนาะ ก็ขอให้ เจาะเลขแม่นๆก็พอนะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะ เลขวิ่งเลขรูดนะคะ เอก็จะให้ศูนย์นะคะ ให้สอง ให้ห้า แล้วก็ให้สี่นะคะ แอดก็จะพาเจาะศูนย์และก็สองนะคะ ดูสีปากกาก็ดูไม่ค่อยจะเข้มเท่าไหร่นะคะ สงสัยเริ่มจะหมดหมึกเนาะ อ่า สำหรับตัวเจาะนะคะ เอก็จะเจาะศูนย์แล้วก็สองนะคะ มองชัดไหมเนาะ น่าจะชัดอยู่เนาะ ศูนย์นะคะ ก็จะมีศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะคะ ส่วนสองนะคะ ก็จะมีสองศูนย์นะคะ สองหนึ่งนะคะ สองสาม สองสี่ และสองเก้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ตัวกันไปด้วยเนาะ อุ้ยปากกาคือจางเนาะบัดนี้ เปลี่ยนอัน เดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ กันก็จะมีศูนย์เจ็ดนะคะ มาแล้วก็มาอีกได้นะคะ ห้าสี่ ห้าห้า สามหนึ่งนะคะสำหรับชุดกันของเรานะคะ ตัว ที่แอดชอบนะคะก็จะมี ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะตัวฟันตัวอัดนะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าแต่ก็เน้นรูดศูนย์กับสองนะคะเน้นรูดนะคะ ส่วนสองนะคะสองก็ชอบไปที่สองศูนย์ศูนย์สองนะคะ สองสามสามสองนะคะ สองเก้าเก้าสองนะคะ ชุดกันแอดชอบนะคะ เบิ้ลห้าห้า ห้าสี่นะคะ ถ้าชื่นชอบก็เก็บไปพิจารณานะคะพี่น้องจ๋าแอดคิดว่านะคะตัว ตัวเด่นนะคะจะต้องมา ค่อนข้างที่จะมาเกือบจะทุกๆวันนะคะไม่ค่อยจะหลุดนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สิ้นเดือนแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะคลิปนี้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านนะคะและที่สำคัญนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ